คุณจะมาเห็นผลงานเขาก็คือวันที่จัดงานนั่นแหละ
ใช่
ถึงวันนั้นคุณจะรู้ว่าโอเคเงินที่คุณเสียไปอ่ะมันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์งานระดับ 1,400 คน ใช้เวลา 3 เดือนเนี่ยทุกอย่างออกมา perfect ราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นฉาก backdrop ทีม run คิวของตกแต่งทุกอย่างเนี่ยออกมาแบบว่าราบรื่นไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีสะดุดเป็นสมกับเป็นมืออาชีพ
ตรงค่ะก็ประทับใจ
ตรงตาม ที่ ออกแบบไว้แล้วก็ที่ตกลงไว้ครบทุกอย่างเลยครับ
เกินที่เราคาดหวังไว้มากเลยนะคะ ก็ เห็นงานวันจริงแล้วก็คือกับแบบที่เรา คุยคือเราจะมีการคุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือเราก็จะได้เห็นแบบของงานเราต่างๆ แต่คือพอผลงานออกมาจริงๆ คือ มันสวยมากแล้วมันดีมากกว่าในแบบอีกอะค่ะ ก็ชอบอะค่ะ
พอถึงวันที่ต้องเอาของไปลงค่ะ ทุกคนเหมือนรู้หน้าที่แล้วก็เป็นมืออาชีพจริงๆ รถจอดปุ๊บทุกคนแบบไม่มีแบบมารีรอ ยกของลงปุ๊บปุ๊บเสียบใส่โป๊ะโป๊ะแป๊บเดียวคือทุกอย่างที่แบบคุยกันไว้หน้างานคือมันเห็นภาพ แล้วก็ก่อนที่จะแบบเขาจัดเสร็จพี่จะมีคนหนึ่งคนที่มาอธิบายว่าแบบไอ้ตรงนี้ถูกใจใช่ไหมต้องการแก้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเป็นมืออาชีพมากค่ะ
สามารถแบบจัดการให้ได้ทุกอย่างเลยครับมีคนดูแลทั้งเจ้าบ่าวดูแลทั้งเจ้าสาวแล้วก็ รูปแบบงานก็ออกมาตรงตามที่ต้องการทุกอย่างแล้วก็คือแบบว่า
เพื่อนๆแล้วก็แขก
เพื่อนๆทุกคนแขกประทับใจทุกคนนะครับ
ประทับใจ
แล้วก็วันจริงอ่ะคือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเหนื่อยมาก คือไม่ได้มีเวลามาต้องมาแบบมาเป็นห่วงว่าสถานที่จะเสร็จไหม อันนี้จะเป็นยังไงนู่นนี่นั่น คือทาง Sweet Blossom แบบเตรียมให้ทุกอย่าง คือณวันนั้นคือลดความเหนื่อยของเราไปได้เยอะเลยค่ะ
ก็เป็นกันเอง
ทีมงานเป็นกันเองดูแลดีมากครับ
ค่ะ
ลองดูครับ
คือประทับใจอะค่ะ ทุกคนคือผ่านมาแต่ก็คือพอกลับไปดูภาพก็ ยังแบบรู้สึกแบบเออสวย แล้วเพื่อนๆก็แขกที่มางานก็ชอบอะค่ะ
มาค่ะ ลองมาคุยกันก่อน แล้วก็ยังไม่ต้องหาอะไรนะคะ มาคุยกันที่นี่ก่อน คือพี่เขามีครบวงจรจริง ๆ แล้วก็ทุกอย่าง ทุกทีมของที่ Sweet Blossom หาคือมืออาชีพจริง ๆ ค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง
แนะนำให้มาใช้บริการที่ Sweet Blossom เพราะว่า ไม่ผิดหวังครับมาใช้แล้วก็โอเคทุกอย่างเลยนะครับ
แล้วที่เนี่ยคือครบวงจรเลยค่ะ คือเราไม่ต้องไปหา อะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะ มาที่นี่ก็คือจบเลยค่ะทุกอย่างค่ะ
ของในส่วนของเจ้าบ่าวรุ่นน้องก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับจูงมือเจ้าสาวมาที่นี่เลยฮะ
คือมันตื้นตันดี
มันตื้นตัน
งานออกมา
มากๆค่ะคือ
งานออกมาเพองานออกมาดีวันนั้นทำให้เราแบบรู้สึกว่า เออ มันเป็นงานแต่งงานที่เรา สมควรที่เราหวังไว้ แบบนั้น
พูดแล้วจะร้องไห้ <laughs> อยากให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสความรู้สึกค่ะว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตที่มัน perfect มากๆมันลงตัวทุกๆอย่างมีคนคอยดูแลเราจริงๆดูแลเราด้วยใจจริงๆมันรู้สึกเป็นยังไงมันไม่ใช่แค่เจ้าสาวสำหรับเจ้าบ่าวแต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราเป็นเจ้าสาวสำหรับทุกคนนะคะ มันรู้สึกดีจริงๆค่ะ